ประจักษ์ชัย งัดไม้เด็ดแต่งเพลงใหม่ให้ เอ๋มิรา พ่อที่ดีสามีที่เลวหักหน้า ครูไพบูลย์ ต้องบอกว่าไม่จบง่ายง่ายและกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งในโลกโซเชียล เมื่อประจักษ์ชัยไหทองคำ โพสต์แล้วครั้งแรกหลังถูกครูไพบูลย์ฟ้อง ยี่สิบ ล้าน โดยทางด้านครูไพบูลย์นั้นได้โพสต์ว่าอย่ากล่าวหากันลอยๆอย่าปากพล่อยไปวันๆนะครับถือว่าผมขอ ในขณะที่ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้โพสต์เป็นครั้งแรกว่าตื่นมาวันนี้โชคดีนักหนา โดนฟ้องหมิ่นประมาท ยี่สิบ ล้านกลายเป็นจำเลยพร้อมกันกับเสี่ยเบิร์ตและป๋าเทพช่วยเอ๋มิรา ครั้งนี้จึงเดิมพันสูงมากคนคนนี้แถดันททุรังจริงว่า และในเวลาต่อมาทางไพบูลย์นั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสเป็นครั้งแรก และได้พูดถึงประเด็นการฟ้องอดีตภรรยาและดูท่าทางจะจบได้ยากโดยไพบูลย์นั้นได้ถึงกับยกมือไหว้ เอ๋มิรา กลางรายการและมีช่วงหนึ่งในรายการ เอ๋มิรา ประกาศท้าสาบาน ไพบูลย์ต่อหน้าพระพรหม หลังออกรายการโหนกระแสและได้กล่าวว่าคุณน่ะเป็นพ่อที่ดีแต่เป็นผัวที่เลว และล่าสุดก็ทำเอาฮือฮาในโซเชียลอีกครั้งเมื่อประจักษ์ชัยแต่งเพลงใหม่ให้เอ๋มิรา พ่อที่ดี สามีที่เลวหักหน้า ครูไพบูลย์โดยประจักษ์ชัยนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก พ่อที่ดีแต่เป็นผัวที่เลวเอ๋มิราอจอ จะส่งไกด์เพลงนี้ให้ท่องพรุ่งนี้แล้วเตรียมเข้าห้องอัดด่วนพร้อมถ่าย เอ็ม วี นะครับเพลงนี้ต้องไวตีเหล็กต้องตีตอนร้อนแฮชแท็กแต่งเสร็จพอดีเอ๋มิราเตรียมท่องนอนได้ทุกคน